ไม่ฟาวไม่รู้ แดงบุกต่อ บอลมาที่อาร์มชิงกลับมา บอลมาไม่มีใครครับ เจเก็บบอลได้ จ่ายมาไม่มีอะไรเหมือนกันครับ บอลมาที่อาร์ม อาร์มบังไว้ อาร์มจ่ายคืนหลัง บอลมาซาว ซาวจ่ายง่าย บอลมาอาร์ม อ่า อ่าแล้วครับจ่ายไม่ตรงนะครับ สีเหลืองได้อยู่ F F จะล็อกไปนะครับ F มาเชฟ โอ้โห วันนี้แฮตทริกครับวันนี้แฮตทริกครับ